ช่างรันพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมจ้า มาแล้วครับ
มาเลยจ้ะ
ครับสวัสดีครับผม EP เท่าไหร่ไม่รู้
ดิฉันก็จำไม่ได้ดิฉันก็เลยไม่พูดสักคำเรื่อง
<laughs>
EP นี่นะเดี๋ยวดิฉันไปใส่เอาเอง
EP เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปใส่เอาเนาะ
จ้ะ
มา EP นี้เรามาเป็นเหล็กวัสดุของ N695 ทั้งหมด
ค่ะ
เนาะทั้งหมดเลย มาเล่มที่หนึ่ง เรามาก่อนเลยครับวัสดุ ด้ามเป็นเขากวางนะครับอันนี้เขากวางปิดท้ายด้วยเขาควาย ใบมีดยาวอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว สันอยู่ที่ 3 มิล ด้ามอยู่ที่ 4 นิ้ว EP นี้ไม่ต้องห่วงครับท่องเป๊ะ
ไปกินโอเมก้า3มาแล้วเหรอ
<laughs> เห็นไหม
มา
ครับ มีเล่มเดียวนะครับด้ามของกวางช่วงนี้ หายากแล้วนะเริ่มหายากแล้วนะใครเก็บได้รีบเก็บนะครับเขากวางเริ่มหายาก
ค่ะ ค่ะ ราคาค่ะ
ราคา 1,550 บาทรวมส่ง
พร้อมซองนะคะ
ครับผม
ค่ะพร้อมซองพร้อมส่ง
พร้อมซองพร้อมซองพร้อมส่งนะครับ
ค่ะ ไปหนึ่งเล่มละ
เล่มที่หนึ่ง
ค่ะไปให้ไวค่ะ
ไปเล่มที่สอง
เวลามันเยอะ
เล่มที่สองเอาเป็นนี้
ขั้นเวลาก่อน
เหล็ก N695 เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เหล็ก N695 ใบยาว4นิ้ว ด้ามยาว3นิ้ว สัน5มิล ใบกว้าง 1.4 ใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่
สันมันเปื้อนอะไรอ่ะช่างอรัญ
ไหนอ๋อไข
อ๋อดิฉันนึกว่า เป็นรอย
เป็นไข ใช่แล้วใบกว้าง 1.4 นะครับผมเล่มนี้วัสดุ คอนี่เป็นเขากวางนะครับ
อ๋อ
คอตรงนี้เป็นเขากวาง
ด้านประกบใช่ไหมคะ
เป็นหน้าประกบหน้าฟูลแทงครับเป็นหน้าฟูลแทง
ประกบแล้วยังไม่พอต่อจิ๊กซอว์อีกว่างจัดจริงๆอะช่างอรัญเนี่ยข้างนี้
ด้านหลังเป็นไม้มะขามนะฮะตรงนี้ไม้มะขามลายสวยมาก
สวย ค่ะ
มะขามตัวเล่มเล่มนี้ดำลายสวยมากเลย
สวยจัดเลย
ผมให้ราคาพิเศษไปเล่มนี้ที่จริงราคาเล่มนี้ไม่ได้หรอกครับ
มัน 1,800เนาะ
ปกติ 1,800 วันนี้ผมให้ไปเลยครับ
ค่ะเราให้เป็นนาทีทอง
1,650 บาทพร้อมซอง
ค่ะ ค่ะ
นี่
จะให้1,000ก็เกรงใจเนาะเราก็ขอสักอีกหน่อยเถอะเอาค่ะเอาเราจริงๆเรา
ปกติก็คุยกับแม่ค้าว่าผมจะขาย 1,800 เล่มนี้เพราะมันเป็นเขากวางกับ
ดิฉันว่า อืม
ไม้มะขามที่หายาก
อืม
แต่คุยไปคุยมามันตกลงที่เอา 1,650 บาทให้ลูกค้าไป
ใช่
1,650 บาท
อยากให้ท่านไหนที่ติดตามอะค่ะ
ท่านไหนติดตามก็จะ
จะได้จะทัน
รู้ดีว่าราคาของผมมันไม่ได้ต่ำขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
พร้อมฝักนะฮะต่อไป มา เขาควาย ด้ามวัสดุเป็นเขาควายเลยนะครับ เข้าใจไหมครับเขาควายครับ ใส่ไป
ฉันอยากจะให้กล้องจับมาที่หน้าดิฉันนะคะ ดูช่างรันว่าเนี่ย
ใบยาว3นิ้ว ด้ามยาว3นิ้ว นะครับ ใบกว้าง 1.3 นิ้ว สันหนา4มิล นะครับนี่เป็นเขาควาย
N695 เนาะ
N695 ครับเช่นเดียวกันเป็นเหล็ก N695 ไม่เป็นสนิม
อันนี้ช่างอรัญทำเป็นแบบ
พวกนี้ไม่เป็นสนิม
งานมุกเหรอคะใช่ไหมเนียนกริบเลยอะ
งานเงา เงาครับเป็น
ด้ามมันนะคะเพราะว่ามันจะมีอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ
ด้ามเป็นงานเงา มีงานเงาแล้วก
นี่
็
แล้วแต่งเป็นพาลีแบบ
ทำแบบ พาลี
ดิบๆกึ่งดิบใช่ไหมฮะ
กึ่งดิบเป็นแต่งเอาครับเพราะว่า
ค่ะ ต้นค่ะ
พาลี งานพาลีใครอย่าคิดว่าทำง่ายนะครับทำยากมาก
ทำยากค่ะ
เล่มที่สอง
แล้วแต่ชอบอืม
เอาเล่มที่สองเอาเป็นเงาก่อนเงาก่อน ขนาดเท่ากันแล้วครับใบยาว3นิ้วใบกว้าง3นิ้วสัน4มิลใบกว้าง 1.4 เอ้ย 1.3 นิ้วเท่ากันเลยครับ เพราะผมทำมาแพ็คคู่พร้อม ฝัก
เออเป็นแฝด
พร้อมฝัก
ค่ะท่านไหนซื้อคู่เลยนี่แจ๋วเลยเนาะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ ใช่เหมือน
เหมือนกันเลย
โอเคเลยค่ะ จ้ะ
อ๋อยังไงให้เหมือน
อ่า
<laughs> อ๋ออย่างนี้
โอเคค่ะต่อไป
1,550 บาท
50 บาทรวมส่ง
ต่อไป
ค่ะ หาไหนไม่ได้แล้วนะคะราคานี้
ผมที่จริงอ่ะมันเป็นงานเงาที่จริงงานเงามันก็ดูว่าจะเหมือนกันไปผมก็เลยแต่งให้ออกเหมือนพาลีนิดหน่อย
อ๋อ
นะครับ แต่งให้ออกเหมือนพาลีนิดหน่อย ความกว้าง ความยาวครับ3นิ้วด้ามยาว3นิ้วใบกว้าง 1.3 นิ้ว สัน4 มิลเท่ากันหมดครับทุกเล่ม
ราคาก็เท่ากันด้วยนะคะ
ราคาก็เท่ากันครับราคาไม่มีปัญหา
มาโอเคค่ะ
เรื่องราคาผมให้เท่ากัน
พร้อมซอง พร้อมซองเหมือนกัน
พร้อมซองเหมือนกัน
ค่ะ
เล็กๆกระทัดรัดนะครับนี่ครับอยู่
ราคานี้หาไหนไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า
ในมือ อยู่ในมือเห็นไหมครับ
หมดนี้ก็ไม่มีเขาควายให้ง่ายๆนะคะโปรดอย่าสั่งนะคะ
ถ้าใครจะสั่งชุดนี้ผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งสั่งรออีก
รออีกนานค่ะเป็นปี
ปีหน้าเพราะว่าเขาไม่แห้ง
ค่ะ เขามีแต่เขาใช้ไม่ได้
เขามีแต่ใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันไม่แห้งผมก็ไม่ทำ
ทำไม่ได้ค่ะ
นะครับ มันไม่แห้งมันทำไม่ได้ทำแล้วมันหดตัวแล้วเสียชื่อช่างอรัญหมด
ใช่
<laughs> สำหรับ
แต่
EP นี้
ลาไปก่อนเลยค่ะ
ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดโทรมาก่อน สวัสดีครับ